หลวงตาครับเขาถามว่าการที่จะ เป็นผู้ที่เป็นที่รักนะครับ คือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเขาก็อยากเป็นผู้ที่เป็นที่รักแก่คนแก่สัตว์แก่วิญญาณ
โอ้โหในตู้ถามดีมากเลยนะ
ครับ จะอยู่ไหนก็แล้วแต่
อ ย่างตู้นี่นะ ทำซะตอนนี้นะ อายุสัก50เริ่มเห็นผลแล้ว
ครับ
อยู่กับหลวงปู่เนี่ยอยู่กับหลวงปู่สวดมนต์ไป สวดมนต์แผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปอารมณ์ไม่ดีก็กลับมาหาท่านกลับมาสวดคือเปลี่ยนคลื่นเข้ามาหาพระ ทีนี้จิตอยู่กับพระ กายอยู่กับพระไหม
อยู่ครับ
อยู่
อ๋อ
เพราะจิตกับกายมันอยู่ด้วยกัน
ครับ
ทีนี้คลื่นมันก็เสถียรแล้ว หลายปีเข้าเนี่ย คือมันชินแล้ว แล้วไปที่ไหนมันก็คลื่นความสว่างก็เกิดความมืดไม่มี
ผ่านเรา น้อยมาก
พอเราเปลี่ยนเร็วไง
ครับ
พอคิดจะสึกก็เปลี่ยนมาสวดมนต์ไง
ครับ
พอคิดจะ
มันเปลี่ยนไว
สึกก็เปลี่ยนมาสวดมนต์ไง
ครับ
สวดมนต์แผ่เมตตาเปลี่ยนบ่อยๆ
อืม
ทีนี้ถ้าเราไปคลื่นทางโลกมันก็ไปยาวแหละ ถ้าเรากลับมามันก็ต่อ ธรรมะที่อยู่บทสวดมนต์นี่นะตุ
ครับ
เนี่ยธรรมะเนี่ย ถามว่าสวดไป สัก 20-30 ปี จิตตุกับ ไตรสรณคมกับบุญเนี่ย
ครับจักรพรรดิ
อยู่ด้วยกันไหม
โอ้เปอร์เซ็นต์มาก
อยู่ อยู่
ครับ
อยู่ทีนี้พออยู่เนี่ยตู้กับที่ฐานแล้ว ไม่รู้ว่าใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรานะในอดีตโน่นนะ ใครที่มีสุขมีทุกข์ก็เห็นเราก็ลืมทุกข์ไปเลย
อ๋อ
มันพิสูจน์ได้นะตุ
ครับ
อนาคตเนี่ย คนที่เข้ารู้จักเราเนี่ยนะในอดีตนะ มีทุกข์โดนผัวทิ้งเมียทิ้งมีอะไรสารพัดเนี่ย เห็นตู้เนี่ยน้ำตาไหลเลยนะ
ครับ
มีความปิติ มีความสุขอะ
อืม
สุขมาจากไหนอะ สุขมาจากเห็นหลวงพี่ไง
เห็นพลังงานที่ผ่านเรา
หลวงพี่ก็ไม่ใช่มี
บุญอะไรมากมาย
บุญอะไรมากมายหรอกแต่กูเอาบุญจากโลกเนี่ยมาที่เรา
ครับ
<laughs> มาที่เราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้ท่านไม่ได้ไปด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
จักรพรรดิก็ไม่ได้ไปด้วยพระอรหันต์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยท่านเอาไปไหม
อ๋อ
ไม่ได้เอาไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเราจะรู้ว่าตรงนี้มนุษย์มันทำอะไรไว้ใช่ไหม
ครับ ครับ
นั่นคือพิสูจน์เรื่องของกรรมละ
อ๋อ
มันมาไหมมาที่เราเราสว่างตลอดไหม
ครับ อืม
ไปกับวิญญาณไปกับมนุษย์ที่เห็น
ครับ
หลวงตาว่าโคตรของเมตตาด้วย
โอ้โหเมตตามหานิยม
คิดอะไรก็ได้ฮะ
ยิ่งกว่านั้นอีกอืม
คิดอะไรก็ได้อยากได้อะไร
ครับ
แล้วเลี้ยงชีวิตด้วย
อืม อธิษฐานนึกคิดอะไรที่เป็นประโยชน์มันก็จะได้ไว
ถูก ก็หลวงตา ฝึกกับหลวงพ่อตั้งแต่อายุ30อ่ะ ท่านบอกเองอย่าไปไหนนะ เองอยู่กับพระ เองจะอยู่บทสวดบทไหนก็ตามเองต้องนึกถึงพระนึกถึงพระ นึกถึงไตรสรณคมวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยถ้าเองไปทางโลกรีบกลับมา อย่าไปยุ่งอะไรเลยท่านบอกใครจะยังไงอย่าไปสนใจ บันทึกอย่างเดียว
ครับ อืม
เพราะอะไรล่ะ
อืม
เพราะเองปาณาติบาตเยอะท่านบอก
อ๋อ <chuckles>
ถ้าเองไปนานเนี่ยเองไปไหนมาไหนนะ กรรมมนุษย์ที่ทำไว้แถวนั้นเหมือนกับที่เองเคยทำมาเองโดนกระทืบแน่นอนเลย โอ้ด้วยความกลัวนะตุ๊ เพราะปกติเกิดมาก็ลำบากอยู่แล้วไง
อืมครับ
ก็เลยต้องทำ
อืม
ทีนี้ทำมันก็ชินพอนี้เริ่มทำไปเรื่อยเริ่มพิสูจน์ไปเรื่อย ไม่ใช่สวดมนต์แล้วไม่พิสูจน์นะไม่ใช่นะ
ครับ
เนี่ยสวดมนต์เนี่ย สวดไปที่พิสูจน์ไปสิ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็เกิดความเชื่อไปเรื่อยๆอ่ะจะไม่คิดอะไรสิ
อืม
พรุ่งนี้คิด อยากจะกินพิซซ่า ถ้าได้ก็โอเค
ครับ
ถ้าไม่ได้ต้องสวดใหม่
อ๋อ คือการอธิษฐานการนึกคิดก็เป็นหนึ่งในเครื่องพิสูจน์
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าพรุ่งนี้ เจอกันเนี่ยจะไปแถวเนี้ย
ครับ อืม
จะไปแถวเนี้ย อธิษฐานพิสูจน์ดิ
ครับ
วันนี้ไม่มีสตังค์ตอนมีฆราวาสนะสุ
โอ้โฮ
ตังค์เหลือน้อยนะเหลือจะค่ารถไม่มีอะไรกินนะ มีใครก็ได้จะเป็นญาติในอดีตเนี่ยกำลังหิวเนี่ย มีคนมาให้นะสุ
โอ้โฮ
จริงนี่เรื่องจริง
ไม่น่าเชื่อนะครับ
เขาซื้อกับข้าวเขาจะไปบ้านผ่านหน้าเราเขาก็ให้เรา
อ๋อ
ไม่รู้จักด้วย
<chuckles>
นี่คือการพิสูจน์ในการฝึกกรรมฐานเนี่ย
ครับ
ฝึกแล้วพิสูจน์อะไรเนี่ย ไม่ได้นะแสดงกำลังไม่มีหรอก
อืมก็ต้องกลับมาทำกำลังเพิ่ม
ใช่
อืม
ถ้างั้นไม่มาถึงขนาดนี้อาจจะพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยไม่ทำหรอก
ครับ อืม เพราะฉะนั้นการที่เขาถามว่าการที่เราจะเป็นผู้ที่เป็นที่รักนะครับหลวงตามันก็ต้องเริ่มจากการที่เราต้องรักตัวเองก่อน
ถูกเลยบันทึกบุญอย่างเดียวเลยฮะ
บันทึกบุญอย่างเดียวเลย
ตัวเนี่ยจะเอาเด็กสักกิโลก็ได้ฮะ
โอ้
ฆราวาสก็ได้พระก็ได้
ครับ
พิสูจน์ได้เนี่ย
อืม
อย่าไปเอาสิ่งที่ไม่ เป็นประโยชน์เข้ามาโดยเด็ดขาดเอาพระนี่แหละ
ไม่ดี ครับ
เอาพระเอาจักรพรรดิเอาไตรสรณาคมเอาเนี่ย เข้ามาบ่อยๆ
อืม
พออารมณ์เสียก็รีบกลับ
ครับ
อย่าไปเสียนานพอเสียนานมันจะ สวดมนต์ก็กูจะทำยังไงคนนี้ว่า
<chuckles> อืม
โน่นนี่เสียเวลาอีกแล้ว
ครับ อืม
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้อะไร เสียเวลาไม่ตุ
เสียเวลาครับ
เพราะนั้นคนที่ถ้ำ หลวงตายังเสียดายอยู่หลายหลายคน บางคนอยู่ตั้ง 4-5 ปี <laughs> หนีออกจากวัดไปแล้ว <laughs> ก็บอกทุกครั้งนะ ไอ้ที่เราสวดกันทุกวันเนี่ย นี่คือการเลี้ยงชีวิตแหละ
ครับ
เนี่ยบทเนี้ยเลี้ยงชีวิตได้เลย
อืม
ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่านักบวชไม่ว่าพระ ถ้าเชื่อจริงๆนะพูดถึง เลี้ยงชีวิตได้เลย เลี้ยงชีวิตตัวเองยังไม่พอนะ ยังเลี้ยงชีวิตของวิญญาณเนี่ย
ครับ
มนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ย
โอ้โห
เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยเลยนะ
เป็นประโยชน์อีกมากเลย
อย่าลืมในโลกวิญญาณเนี่ยนะ มันมีทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์นะ
ครับ
เพราะมันมีอารมณ์เดียว
อืม
ถ้าเราไม่ฝึกนะอารมณ์ไม่ดีนะ ความไม่ดีที่เราทำมันต่อเลยฮะ จนกว่าจะหมดนะจึงจะเปลี่ยนได้
อืม
ก็ออก เราออกจากร่างเรา มันก็มีอารมณ์เดียว ไม่ทุกข์ก็สุขอ่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ที่เราฝึกนานๆเข้าเนี่ย เราควบคุมมันอยู่นะเนี่ย
อืม
มันจะไปไม่ไปรู้ไหมรู้ แล้วใช้มันบีบทำไมกูก็ไปก่อนไง
อ๋อ คือไปก่อนไม่ต้องรอให้ทุกข์ที่ว่าอย่างคนนอนป่วยติดเตียงอยู่นาน
ใช่ ไม่เลยกูไปก่อนแล้ว เพราะฝึกไว้เตรียมตัวที่ไปแล้วเผื่อตาย
อืม ครับ
เพราะว่าเอาอะไรไปไม่ได้ไง
ครับ
เอาไปได้แต่ความรู้สึกไง ท่านเรียกว่านามธรรมไง เรียกว่าผี มันก็เกิดเกิดตายตายทุกวันนะทุกลมหายใจเข้าออกทุกรู้หรือเปล่าในสังสารวัฏเนี่ย
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก มนุษย์ลงข้างล่างวังขึ้นข้างบนมั่งจากข้างบนลงข้างล่างจากข้างล่าง
อืม ตลอดเวลา
เวียนไปก็เวียนมาเนี่ย
ครับ
ถ้าตู้เห็นนะตู้จะปวดหัวเลยอะ <laughs> แล้วตู้ก็จะเจอ ญาติ
ครับ
ในอดีตนะ
อืม
ชาตินี้ญาติประมาณเท่าไหร่ บางชาติเนี่ยโอ้โหมีญาติเป็นร้อยเป็นพัน มันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันจะรู้จักเราไหมรู้ฮะ
อย่างการที่เรามาสวดมนต์ทำกรรมฐานนะครับหลวงตามันจะช่วยญาติของเราในอดีตแล้วก็ช่วยญาติของเราในปัจจุบันได้ยังไงครับ
โอ้โห หลวงตาว่า ช่วยได้เยอะมากนะ เพราะในโลกวิญญาณเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้นะทุก มันน้อมมาเอาจากมนุษย์ซึ่งมีรูปกับนามนั่นนะ
อืม
โดยเฉพาะญาติเนี่ย
คือเหมือนว่าถ้าเราสวดเรามีแสงสว่างมีบุญ และญาติ เขาเห็นเขาก็น้อมมาหาเราเนี่ย
คือวิญญาณมันมองไกล มองเห็นไกลนะ
ครับ
แต่ว่ามันไปไม่ได้บางวิญญาณนะแต่เขาเห็นอยู่ คนมีบุญน้อยมันก็อยู่แคบๆอย่างจาตุมเอาอยู่6 กิโลเอาเนี่ย พวกลุกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาพวกเนี้ย
อืม
อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
ครับ
อยู่ไม่เกินเนี้ย ไม่เกิน6 กิโล ใช่ไหมภูมิเทวดาก็อยู่เนี่ย มีวิมานเนี่ยไม่ต้องไปทำให้เขาหรอกเขามีอยู่แล้ว พวกลุกเทวดาอยู่บน ใช่ไหม
ครับ
ภูมิเทวดา
อ่า
ลุกเทวดาอยู่บนต้นไม้
ครับ อืมอากาศ
อากาศเทวดาก็ใส่หัวแหลมๆเนี่ย
ครับ
ที่เขาทำหัวแหลมๆนะไป
อืม
<laughs> แล้วก็พวกนาคพวกครุฑ พวกกุมพันพวกเนี้ยพวกยักษ์พวกเนี้ยอยู่ในจาตุม
ครับ อย่างนี้คนที่เขามีบุญมากนะครับหลวงตา เขาก็มีเทวดาอยู่กับเขาเยอะถึงนี้แสงสว่างที่อยู่ล้อม
คนมีบุญมากคือคนมีแสงสว่างมาก แสงสว่างมากคือวิญญาณเขาเข้าไปอยู่ใกล้ๆเพราะเขามีความสุขเพราะเขาได้บุญ
ครับ อืม
เอามนุษย์ดีกว่าเอา
ครับ
ตู้อารมณ์เสียบ่อยๆนี่มีใครจะอยู่กับมนุษย์ก็อยู่กับตู้ไม่เอา
เขาก็หนีกันหมดนะครับ
โอ้ ได้ยินชื่อกูก็หนีแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> กูไม่อยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ครับอืม
คิดง่ายๆไม่ใช่คิดยาก
อ๋อ เหมือนใครอารมณ์ดีมีความสุขคนก็อยากมาอยู่ใกล้ๆเรา
ใช่เพราะมันมีความสุข
อืม มันก็คือพลังงานใช่ไหมหลวงตา
ก็นำมาไง
จากเราแล้วออกไป
มันอยู่ในโลกเนี่ยแล้วก็นำมาสิ
อืม
ท่านถึงบอกไม่ให้เรียนอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ
หลวงตาถึงไม่เรียนอะไรเลย
อืม
อยู่กับพระอย่างเดียวอยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับหลวงปู่อยู่กับหลวงพ่ออยู่กับพรหมวิหารอยู่วนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยไม่ไปไหน
ครับ อืม เหมือนอย่างคนที่เป็นทุกข์นะครับหลวงตาคือเริ่มต้นเนี่ยเป็นทุกข์แค่เล็กน้อยแต่พออยู่กับไอ้ความทุกข์เล็กน้อยนั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆความทุกข์เล็กน้อยนั่นมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นบานปลายไปเรื่อย
ใช่ ใหญ่ขึ้นเพราะ คิดบ่อย
ๆครับ
คิดถึงทุกข์บ่อยจริงๆทุกข์นิดเดียว
อาครับ
ผัวทิ้งนิดเดียวนี่เนี่ย เราก็คิดอยู่นั่นแหละ
<chuckles> อา
คิดอยู่นั่นน่ะคิดไปคิดมาคิดมาคิดคิดนานเข้า เกิดอะไรไหมอาฆาตแล้ว
ครับโอ้
พยาบาทไปอีกแล้ว
ครับ
ทำร้ายตัวเองไหม
ครับ
อายุสั้นอีกแล้ว
อืม
ปั๊มปั๊มเปอเปออีกแล้ว
<chuckles> ครับ
ทำร้ายตัวเองชัดๆเลย
อ๋อ
จริงไหมล่ะ
ครับ
บางคนฆ่าตัวตายเอ้าหนักเข้าไปอีก
<chuckles>
ติดตกภูมิอีก
จากทุกข์เพียงเล็กน้อย
ใช่ เล็กน้อย ซึ่งว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรกันนักหนา
ครับ อืม
เพียงแต่เจ็บใจ มันทิ้งไปมันก็เจ็บใจใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้ามันยิงเราถ้ามันตีเรานะมันต้องเจ็บทั้งกายด้วย อันนี้เปล่าหรอกมันไปมึงไปก็ไป
ครับ
ถ้ากูอยากได้กูก็หาใหม่
อ๋อ
กูไม่อยากได้กูก็มาบวชก็จบ
ครับ
จบไหม มันเป็นของใครอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ของใคร
ครับ
<laughs> เป็นของใครไหม
ครับ
ผัวเรามันไปไหนเป็นของเราไหม
อืม
ไม่เป็น เอาง่ายๆนะจากนี้ไปเนี่ยคนฟังในเว็บฟังมานะ เวลาออกจากบ้านก็สละลูกสละเมียสละผัว สละบ้าน แล้วก็ไป นึกเสียว่าชีวิตเราเนี่ยมีแค่นี้กูตายที่ไหนก็คือเดี๋ยวนี้ กลับบ้านต้องอย่าลืม บังสกุลคืนนะ
ครับ
บังสกุลเมียบังสกุลผัว บังสกุลลูกบังสกุลรองเท้า เวลาใส่รองเท้าก็ บังสกุลเอา เวลาถอดก็สละ
ครับ
ทำบ่อยๆ หลายๆเดือนก็รองเท้าหาย ก็เฉยๆแล้วไม่อารมณ์อะไรแล้ว
โอ้
สละไปแล้วไง
ครับ
ใครอยากได้ก็เอาไปแล้ว จริงไหม
ครับ การบังสกุลและสละเนี่ยครับหลวงตามันช่วยในเรื่องของการไม่ให้เรายึดติดให้ใจเราเบาง่าย
ถูก เพราะอะไรมันไม่ใช่ของเราหรอกนะ
ครับ
อย่าไปติดเลยท่านบอกมันจะเล็กมันจะใหญ่มันยากดีมีจนยังไง
อืม
มันก็มีชีวิตเหมือนเราแล้ว
ครับ
เกิดแล้วก็ตายนะ
อ๋อ
อย่างเสียดายนี่มุทุกวันนี้โดยเฉพาะ ประเทศเราเนี่ยพูดถึง เรามีของดีนะพุทธศาสตร์ดีที่สุดละ มนุษย์ไม่ได้มีอะไรมากนะตุ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม
อืม ครับ
แล้วก็แค่เตรียมตัวตายแค่นั้น แต่เราไปติดวัตถุ
ติดวัตถุ
ใช่
คิดว่าวัตถุเป็นของเรา
เราไปติดวัตถุเราก็จะทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้ไง
เพื่อได้วัตถุนั้นมา
ใช่
อืม
พวกนี้คิดสั้นไง คิดไม่ยาว
ครับ
หลวงพ่อท่านให้คิดยาวๆ
อืม
ไม่ใช่คิดชาติเดียว คิดเป็นหลายภพชาติโน่นนะ คิดว่าเองตายเนี่ยเองจะเกิดเลยก็ได้ไม่เกิดก็ได้ท่านบอก
ครับ
เพียงแต่เองมาฝึกนี่แหละ
อืม
ฉะนั้นเราจึงหาที่ นี่ มีคนถวายที่เราที่ชุมแพเนี่ย ว่าจะไปดูนะ
ครับ
เขาบอกไปทำที่สวนมนต์ให้หน่อยใช่ไหม จะไปเมื่อไหร่ คงไม่มีเวลาหรอกทุก
ครับ <laughs>
เราจะทำที่ เราไม่ทำให้ใครทำแถวนี้แหละ
ครับ อืม
ใช่ไหมมันก็วนเวียนวนเวียนไปมันไม่ใช่ของใครเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมตายแล้วกูก็ไม่ใช่ของกูอีกอะ เป็นของใคร
ไม่มี
ไม่จะไปห่วงอะไร
ครับ
จะไปห่วงอย่ามาติดท่านบอก
อืม เพราะอย่างเรื่องของวัตถุนะครับหลวงตาพอตอนเราได้มาใหม่ๆเนี่ยเราก็จะมีความสุขกับมัน สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเป็นทุกข์เพราะเราต้องเฝ้าดูมันเป็นห่วงมัน
ใช่
อย่างบางคนอย่างรองเท้าเนี่ยหลวงตาเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วไปถอดไว้ครับ ออกมาเห็นว่าอุ้ยมีคนมาเหยียบรองเท้าก็ไปด่าไปว่าโอ้โหไปใครมาเหยียบรองเท้าฉันอย่างเงี้ย
โอ้โหเคืองนะ พอรู้บางคนถึงกับตายเลยนะฮะ
อ๋อ
มันยิงตายเลยฮะ
เหตุจากเรื่องแค่นี้ครับ
ใช่ แล้วก็ติดภูมินะตายแล้วติด ในโลกวิญญาณถ้าอยู่แล้วก็ยาวเลยฮะ
อืม
ลองคิดดูนะ ตายก่อนกำหนดเนี่ย พอตายปั๊บเนี่ยสมมติอายุเยอะ อายุในมนุษย์เหลือ10 ปีนะ ตายปั๊บเนี่ย เอา50คูณเข้าไปนะทุก เขาไม่ได้นับมนุษย์นะเขานับมนุษย์วิญญาณ มันต้องทำให้ เห็นมันต้องทำพิสูจน์ให้ได้นะ มันถึงจะโอ้โห รู้อย่างนี้กู มานอนกินนอนสวดมนต์ดีกว่า จริงไหม
ครับ เพราะเขาบอกรู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้นะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้
ครับ
เรา มันเป็นที่ที่สำคัญที่สุดนะเนี่ย
โอ้
มันเป็นจุดรวมของพระศรีนะเนี่ยแถบเนี้ย
อืม
แต่เขาจะสร้างรูปพระศรีไว้อะ
ครับ
ในอนาคตก็เป็นที่พึ่งที่อาศัยบริเวณแถวเนี้ย
อืม
นี่มันไม่ใช่ของใคร
ครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่ของใคร
หลวงตาครับอันนี้เขาถามว่าถ้าหากว่าเขาฝันว่าเขาไปกอดพระอย่างเงี้ยครับเขาถามว่า คนฝันน่าจะบาปไหมครับหลวงตา
ไม่เห็นบาปเลย
อืม
ตู้ยังฝันเลย
ครับ
ฝันไปกอดสาวอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีใครไม่ฝันหรอก ไม่ชีก็ฝันเอา
<laughs> ครับ
ใช่ไหมบังคับได้ไหมความฝันอ่ะ
โอ้ไม่ได้
กูยังบังคับไม่ได้ว่ากูจะหลับเมื่อไหร่
ครับ
<laughs> กูจะฝันหรือเปล่ากูยังไม่รู้
อ๋อ
ใช่ไหม มันบาปไหมล่ะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย คนเรา ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมันนะไม่มีใครรู้ว่าหลับเมื่อไหร่หรอก ถ้ารู้ว่าเก่ง แสดงว่า สติสุดยอดของสติเลย <laughs> จริงไหม เขาบอกว่าโลกนี้มันมีอะไรหรอก เนี่ยมันนอนสวดมนต์ดีกว่า
ครับ
อย่าไปคิดอะไรทางโลกเลยคิดมันก็มีประโยชน์หรอกยุคนี้ ไม่รู้มันก็จะฆ่ากันอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ อืม
โชคดีนะอยู่เนี่ย ยังมีผักมีอะไร ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยนะตุ
โอ้โห
ถ้ามีปัญหาเนี่ย
ครับ
ภัยธรรมชาติโรคระบาด แล้วก็มนุษย์ฆ่าลบราฆ่าฟันเนี่ยถามว่าจะกินอะไร ไม่มีกินหรอก พอมันแย่งกันกิน มันแย่งทันเขาก็ทันแย่งไม่ทันก็หมด
ครับ
แล้วจะกินอะไร
อืม
มันก็ต้องหนีออกมาข้างนอก
ครับ
เพราะตึกมันกินไม่ได้ไง
อ๋อ
ตึกนี่กินไม่ได้ แต่มาอยู่ที่นี่กินได้หมดแล้วต้นกล้วยก็กินได้ใบไม้ก็กินได้
ครับ
ไม่มีพิษด้วย
อืม ครับอันนี้เขาถามว่า แม่กับยายเขาเนี่ยครับหลวงตาไม่ค่อยชอบหรือไม่ค่อยรักเขาเท่าไหร่ชอบแช่งในหรือพูดไม่ดีกับเขานะครับเขาถามว่าในสิ่งที่แม่กับยายแช่งเขาเนี่ยเขามันจะเป็นอย่างที่ เขาแช่งไหมนะครับหลวงตา
อย่าไปนึกเลย
อ๋อเขากลัวครับ
คนที่แช่งมีกำลังขนาดไหน
ถ้าเราสวดมนต์อยู่
โอ้โห ลำบากนะฮะ
ครับ
ถ้าคนสวดมนต์แล้วเราไปแช่งเราไปว่าเขาเนี่ย มันก็ตีกลับนะมันก็คลื่นมันตีกลับ
อืม ครับ
มัน มีพระอยู่องค์หนึ่ง ท่านชอบไป ด่าพระด้วยกันเนี่ย ด่าบ่อยด้วย แล้วก็ด่าเกือบทุกองค์แหละ ด่าไม่ใช่ด่าพระธรรมดาด้วยนะ ว่าพระ <laughs> เคยอยู่ที่ถ้ำนะเคยบวชที่ถ้ำมานาน ตอนนี้เหลือกางเกงในตัวเดียว ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ อยู่ที่เชียงดาวไง นอนที่ป่าช้า เพราะกรรมไง
กรรม
วจีกรรม
โอ้
เพราะว่าเนี่ยมันกลับมาถึงตัว
ครับ เพราะเราว่าไปแต่คนที่เราว่าเนี่ยเขาไม่รู้ว่า
ไม่รู้ละหลวงพ่อท่านว่าเองจะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ตาม
ครับ
เองจะพูดดีทำดีหรือพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยเข้าตัวเองหมดแล้ว
เข้าเราหมด
ใช่
อืม
ไม่ได้ไปไหนท่านบอก
ครับ เพราะการว่าเขาการพูดว่าร้ายมันก็ไม่ได้มีความสำคัญหรือไม่ได้
ไม่มีฮะ
อืม หลวงตาคิดว่าทำไมคนเราต้องชอบว่ากันครับ
ชินไงทุ ความเคยชินไง ท่านจึงให้เปลี่ยนความเคยชิน
ครับ
คือการสวดมนต์ ไม่ใช่สวดมานั่งสวดแล้วค่อยสวดนะไม่ใช่นะ ต้องสวดตลอดเวลาด้วย ยิ่งคนเดินทางไกลๆนะต้องสวดนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะกรรมที่มนุษย์ที่ทำไว้อะแต่ละที่เนี่ย มันมีทุกที่อะ ที่ไหนที่มีมนุษย์ในอดีตนะ ทำดีไว้มั่งทำไม่ดีไว้มั่งใช่ไหม เราไปเนี่ยถ้าเราไม่สวดมนต์เนี่ย ถ้าเราขืนอารมณ์ไม่ดีตรงนั้นคลื่นเดียวกันเนี่ยมันเข้านะ มันกระแสเดียวกัน
ครับ
อย่าลืมว่า สิ่งที่มนุษย์ทำไว้ในโลกเนี่ยไม่สูญหายไปไหนนะคือกรรม ครบองค์ประกอบของกรรม ตุทำกรรมอะไรไว้ตั้งแต่เด็กนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหม ครบมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่จิตตุเป็นตัวบันทึกแค่นั้น
ครับ
จิตคือตัวเราเนี่ยเป็นตัวบันทึก ทีนี้ถ้าตู้นึกมันมาไหม
มา
มา ถ้าตู้ไม่นึกอ่ะ ไม่มา
อืม
อ้าวแล้วจะมานึกมันทำไมล่ะ
อืม
สวดมนต์ดิ
ครับ
สวดไปกรรมที่ดีในอดีตมันก็มา
อืม
คือปัจจุบันเนี่ยมันคืออนาคตไง
ครับ
คือปัจจุบันเนี่ยมันมาจากอดีต อย่าไปย้อนมัน
อืม
ไปอนาคตนะ
อ๋อ
อนาคตเนี่ย
อนาคตคือการที่เราทำปัจจุบันเนี่ยแหละ
ใช่ อายุยืนแก่ชาโรคน้อย
ครับ
แล้วก็ตายเร็ว
ตายแบบไม่ทรมาน
เอาไปอยู่ทำไมล่ะ
ครับ
วัวมันบังคับกูไปก่อนแล้ว
อ๋อ
ไม่มีหรอกร้องโอยโอยอายอายกูไปก่อนแล้ว <laughs> เรียนยากเลย
อืม
มันง่ายนะไม่ใช่ แต่มันก็ยาก มันต้องทนนะ
ต้องทนนะครับ
ทนนะ
ทำความดีต้องอดทนด้วย
ทนนะมันไม่ชินไง
ครับ
มันต้องทนมานั่งสวดมนต์มันทนเดินไปเดินมาเนี่ย
อืม
คุยทางโลกก็กลับมา คุยนานไม่ได้
ครับ
ถ้าคุยนานคุยเป็นวัน
มันก็ยาวเลยครับ
สมัยหลวงตาฝึก แรกๆนะ กับหลวงปู่นะกับหลวงพ่อเนี่ยนะ ปี2 ปี3 ปี4 ปีมาเนี่ย เวลาพระเพื่อนมันชวนไปไหนก็ไปนะฮะ ไปนั่งก็กินกับมันนั่นแหละแต่เราไม่ได้กิน
ครับ
แต่เรากินกลับประมาณนี้แหละ
อืม
ก็พิจารณา มันไม่มีประโยชน์อะไรทุก มันเป็นเรื่องเดิมๆที่มันคุยกันนะ
ครับ
เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องโลกเรื่องสารพัดเรื่อง เราก็ไม่ได้ทำอะไรบอกหลวงพ่อให้สวดมนต์แล้วก็สวดไปแล้วก็ฟังมันไป
อืม
โอ้
ครับ
น่าเสียดาย น่าเสียดายเราเจอหลวงพ่อ ช้าไปหน่อย
โอ้โห
เจอท่านตอนอายุ30ไง
ครับ
ถือว่าช้านะทุ
อืม
30 40ก็บวชแล้ว